มาส่วนมากก็จะเป็นแพรแถบ แพรแถบเนี่ยจะเป็นเงินล้วนเลยนะ แพรแถบนี่ ส่วนมากเลยอ่ะจะเป็นเนื้อเงินอันนี้เป็นของสมเด็จพระเทพ เนี่ยค่ะบล็อกเนี้ยที่เราเรียกกันว่าพระเทพผมสั้นเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีพระเทพผมยาว อันนี้ก็จะเป็น เงินบล็อก วาระอะไรนอ หกรอบ หกรอบในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็พูดถึงเหรียญเงินนะคะเป็นเหรียญเงินขอให้เป็นเนื้อเงินนะคะเก็บได้หมดเลยซื้อได้หมดเลยนะคะป้านาซื้อโดยที่ไม่รู้จัก เหรียญป้านาก็ซื้อนะคะขอให้เป็นเนื้อเงินค่ะ อย่างเหรียญเนี้ยเราไม่รู้ ว่าเป็นเหรียญอะไรเราไม่รู้จักหรอก ไม่รู้จักไม่รู้ว่าเป็นเหรียญอะไรนะคะ ซื้อเพราะเขาเป็นเนื้อเงิน เนี่ยค่ะ โลหะที่ผลิตเป็นเงินนะคะ เงินขัดเงาด้วยแล้วดูสีดู สภาพเหรียญดูเขาสวยอะ่ะ ความสวยงามของเหรียญ แล้วเหรียญ ต่างประเทศนะเขาสวย น่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะ บางทีถ้าเหรียญที่เราไม่รู้จักอะนะป้านาไม่รู้จักแล้วเหรียญไม่ใช่เป็นเหรียญทั่วไปเป็นเหรียญที่แบบ มีเฉพาะแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะไม่มีราคากลางบางทีก็แทบจะไม่มีในวงซื้อขายในกลุ่มซื้อขายแทบจะไม่มีอะไรเงี้ยแล้วก็คิดง่ายๆเลยนะคะสำหรับป้านาก็คือถ้าเป็นเนื้อเงินก็คือซื้อจากเนื้อซื้อเป็นเนื้อเงิน ซื้อในราคาเนื้อเงินก็อาจจะบวกบ้างนิดหน่อยอย่างเหรียญเนี้ยป้านาเห็นว่าสวยดีป้านาชอบป้านาก็ซื้อมา ก็ซื้อโดยที่ไม่รู้หรอกแต่อันนี้ไม่ใช่เงินแน่นอนอันนี้เป็นนิกเกิลขัดเงานะคะอันนี้ไม่ใช่เงินแต่คือซื้อเพราะก็สวยดีก็แปลกดี เนี่ยมีทหารนะช่วงนี้กำลังอินเนาะทหารเนาะ เนี่ย ค่ะก็ซื้อ มี2เหรียญ มีมา2เหรียญอันนี้กรอบไม่สวยตลับอะตลับไม่สวยเพราะตลับนี้ดูเหมือนไม่ใช่อะคริลิกดูเป็นพลาสติกเดี๋ยวป้าน่าจะหาตลับเปลี่ยนใหม่เพราะว่าตลับเข้ามาตรฐานน่าจะไซส์เดียวกันหมด ดูตลับนี้เขาหมองเขาเหลืองอะค่ะถ้าเป็นอะคริลิกจะไม่มีปัญหาอะไรแต่นี้เป็นน่าจะเป็นพลาสติก เขาหมองค่ะเขาเหลือง สวยนะ น่าจะเป็น เหรียญที่ระลึก ที่เขาคงฝึกอะมาฝึกกำลังทหารร่วมกันอะไรประมาณนี้ก็ออกเหรียญที่ระลึก อันนี้เดาเอานะคะเหรียญที่ไม่รู้จักเหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่งเหรียญที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักแต่ก็ซื้อเพราะชอบ อันนี้ไม่ใช่เนื้อเงินอันนี้เนื้อเงินอันนี้ซื้อเพราะเป็นเนื้อเงิน ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะก็เอามาให้รับชมมาแนะนำแหละนะคะว่าเหรียญควรเก็บชั่วโมงนี้เก็บเหรียญอะไรถ้าเป็นเหรียญเงินเก็บเลยค่ะ เก็บได้เลย แต่ต้องซื้อในราคาที่ไม่สูงมากนักนะคะไม่ใช่ว่าไปเก็บในราคาสูงสูงซื้อสูงสูงแล้วมาเก็บอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ซื้อในราคาที่เป็นไปได้แหละราคากลาง ท้องตลาดก็มีกันอยู่ก็อย่างที่ป้านายกตัวอย่างว่าราคาที่ซื้อขายกันอยู่เหรียญเนี่ย 1,200 ถึง 1,500โดยประมาณ สูงสุดก็ขายอยู่ที่ 1,500 ต่ำสุดก็ 1,200 1,300อยู่ราวๆเนี่ยค่ะเขาจะซื้อขายอะคนขายนะเขาก็ต้องอิงราคาดูคนอื่นแล้วว่าคนอื่นเขาขายกันเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็ประมาณนั้นเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ